สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ทุกคน สาวสุรินทร์พลัดถิ่นมาอยู่แดนไกลมาละจ้า มื้อนี้ได้หยังกิน มื้อนี้ไปซื้อของมากับพ่อใหญ่นะคะ ก็ได้ผัก มีผักต้นหอม บักเขือ แครอทนะคะ แล้วก็ผักชี เมื่อย เพิ่งเฮ็ดแล้วนะคะ แล้วก็หิวนำ แล้วก็ผักบุ้ง แซลมอนนะคะ แซลมอน แซลมอนสด เดี๋ยวเห็นว่าน้ำจิ้ม มีหยังก็ใส่ไปเถอะ น้ำจิ้มซีฟู้ดไอ้นุ้ยทำเอง <laughs> น้ำจิ้มซีฟู้ดนุ้ยทำเองนะคะ ของนุ้ย คอแห้ง โอ้ กะอร่อยนะนี่ อ่ะ มาจ้ะ ซิม ซิมเลย ซิมเลย นี่ แซลมอนนะจ๊ะ อู้ มือคือสั่นวะ เออ มือคือสั่นวะ เบิ่งนะจ๊ะ งามๆ กล้องอยู่ไกลเนาะ มื้อนี้ แครอทสดๆ อร่อยคือกันนะเนี่ย หอม พ่อใหญ่มาแล้ว อร่อย ได้ยินเสียงเปิดประตู อยู่กันสองเฒ่า มาจ้ะ
Oh, God.
บ่หลายเด้อพี่น้อง อยากกินบ่หมด
Oh, shit.
แบบ
Take two spoonfuls three times a day.
มันกินผู้เดียวบ่หมดดอก รอบหนึ่งมันกินสองรอบ แต่แซลมอนหวาน อร่อย นุ้ยก็เฮ็ดบ่เป็นดอกเด้อ แซลมอนเด้อ <laughs> ทำได้แบบเนี่ย
Not cooked the salmon.
Cook.
Not cooked, Louis.
Good. อร่อย แซ่บ
Okay.
I have cool light.
I have to get some for you.
เนี่ย แครอทหวาน นึ่งปลา ให้พ่อใหญ่แล้วกิน แล้วเทืองหน่อยวะไอ้เธอบ่เห็นให้มันสุกกันบอกเพิ่นว่า
One order from you. That's a good one.
หิวแห้ง เหมือนว่าหิมะจะตก Look like have snow.
Huh?
I see a little bit snow come.
Yeah, a little bit come. Big noise.
Yeah. เริ่มเผ็ด Can smell?
Yeah.
Yeah.
Good.
For you.
Oh, yeah.
For you.
Oh, sorry. You're very good to me.
What?
You're very good to me.
บอกเราว่าจะกินมาหมดเพราะว่าหิวกินได้ ได้แซลมอนมาเคิ่งโต Not play have video. ฟิเลนแสบท้อง พี่น้อง แสบท้องแท้ มื้อนี้ท่านได้กินข้าวเลย จน5 โมงแลง ทรงบ่ค่อยหิวอะมื้อนี้ รออาการสั่น เผ็ด โอเคจ้ะ มื้อนี้เดี๋ยวไปก่อน ขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามเพจหนุ่ยนำแน่เนาะ เพจสาวสุรินทร์พลัดถิ่นนะจ้า มื้อนี้เดี๋ยวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ